สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ เช่นเคยนะครับพามาชมพ่อพันธุ์ ตัวรักนะครับ ก็คือ เจ้าด่างมงคลนะครับเป็นพ่อพันธุ์ อีกหนึ่งตัวนะครับที่ว่าจ่ายลูกดีแล้วก็จ่ายลูกมีผลงานมาแล้วสัก 2-3 ชุดนะครับสำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ หลังจากที่พักมานานนะครับ มาประมาณ2ปีนะครับ ก็คือเข้าผสมประมาณ2ปีนะครับ ตอนนี้ ก็ พักไว้นะครับรอให้ ถ่ายขนเต็มสุดนะครับก็ อาจจะต้องจะลองเลี้ยงลองปั้มดูนะครับว่าจะออกไปไล่แข็งบ่อนป่าอีกสักไฟได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ขนปีกก็สุดแล้วนะครับ เหลือแต่ขนหางกับขนคอนะครับที่ว่ายังไม่สุดนะครับสำหรับ เจ้าด่างมงคลนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูเมื่อวานนะครับ ก็น้ำหนักก็เยอะนะครับประมาณ3 โล 2นะครับ3 โล 2 3 โล 3นะครับแต่ว่ารอยชนของเจ้าด่างมงคลเนี่ยอยู่ประมาณ2 โล 8ไม่เกิน2 โล 9นะครับ กำลังดีนะครับเพราะว่า ตอนชนะไฟ ล่าสุดไฟ 6เนี่ยก็คือน้ำหนักประมาณ2 โล 8นะครับ เมื่อวานก็ลองเตะนวมไป1ยกนะครับ ก็บินแทบจะไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเชิงชนหรือว่าเบอร์แข้งอะไรเงี้ยก็ยังมาอยู่นะครับแต่ว่า ก็ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับก็บินไม่ค่อยขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็ดน้ำจับมากินยาบำรุงนะครับเริ่มออกกำลังกายแล้วนะครับ ก็จะนวมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ว่าอยากจะดูคลิปเจ้าด่างมงคลก็แอดไลน์มาได้นะครับเพราะว่า ก่อนเตะดูก็มีถ่ายคลิปไว้นิดหน่อยอยู่ครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ว่าอยากจะชมคลิปของเจ้าด่างมงคลนะครับ สถิติ 6 ไฟต์บ่อนป่านะครับสำหรับเจ้าด่างมงคลนะครับ แต่ว่า ช่วงที่เลี้ยงไปด้วยเนี่ยผมว่าจะนำตัวเมียที่ว่าผสมกับเจ้าด่างมงคลได้นะครับแล้วก็เคยจ่ายลูกมีผลงานมาแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ3 ถึง 4 แม่นะครับก็คือเดี๋ยวจะทับทิ้งไว้อยู่นะครับ ประมาณ4แม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ลูกของเจ้าด่างมงคลก็คือไม่เหลือเลยนะครับ ก็แบ่งให้เพื่อนๆไปหมดเลยนะครับส่วน ของผมก็จะเก็บไว้แต่ตัวเมียไว้ทำสายต่อไปนะครับ ที่ว่า จะเตรียม ตัวเมียที่เป็นลูกของเจ้าด่างมงคลเนี่ยก็คือ ผมกะว่าจะเอาไว้ผสมกับลูกของ เจ้าขุนศึก ในอนาคตนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ว่าทักเข้ามาถามนะครับโปรยกชุดปีใหม่นะครับ ก็คือ 10 ชุด 11 ชุดเนี่ยก็คือหมดแล้วนะครับเพราะว่าผมก็แบ่งให้เพื่อนๆไปทั้งหมดก็ประมาณ 10 ชุดแล้วก็ผมชุดที่ 11 เนี่ยผมก็เก็บไว้ชุดหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้ก็ไม่เหลือเลยนะครับ ก็คือเพื่อนๆก็ สั่งจองโปรยกชุดปีใหม่แล้วก็มัดจำไว้กันครบหมดทุกคนแล้วนะครับโอเคครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีลูกไก่ มาแบ่งให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทักเข้ามาสอบถามแบ่งลูกไก่นะครับลูกของเจ้าขุนศึกกับลูกของเจ้าด่างมงคลเนี่ย น่าจะอีกประมาณ 3-4 เดือนขึ้นไปอยู่นะครับถึงจะมีลูกไก่มาแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้ครับ ก๋อยง่อนเชิงครับสายบ้านๆแต่ว่าใช้งานสนามจริงได้ครับซุ้มอินทรีแดงคนรักไก่ชนสวัสดีครับ